สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวรายการสาระเมนูอาหารทำง่ายๆจับนั่นผสมนี่แป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกัน และต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน วันนี้มีเมนูง่ายๆครับแล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีด้วยเมนูปลาอร่อยๆเรามาทำเป็นสลัดกันจะเป็นอะไรนั้นสักครู่ครับ สำหรับเมนูสลัดวันนี้นะครับก็เป็นเมนูสลัดที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เราเอาอโวคาโดมาเป็นส่วนประกอบของสลัดกันครับเมนูวันนี้เรามาทำอโวคาโดสลัดใส่ปลาย่างครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของอโวคาโดสลัดใส่ปลาย่างกันครับ อย่างแรกเลยครับตัวเนื้อปลานะครับวันนี้จะใช้เป็นเนื้อปลาทับทิมแล้วกันเพราะว่าเนื้อปลาทับทิมเนี่ยกลิ่นดินมันไม่ค่อยแรงเท่ากับเนื้อปลานิลนะครับนั้นใช้ปลาทับทิมกันหรือว่าใครอยากใช้ปลาอะไรก็ได้นะครับเป็นปลาแซลมอนปลาอะไรก็แล้วแต่ budget แล้วกันซึ่งก่อนที่จะใช้นะครับเดี๋ยวเราเอาปลาโรยเกลือแล้วก็เอาไว้ย่างนะครับก่อนที่จะมาใช้กันเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในตัวที่มาทำเป็นเนื้อสลัดนะครับก็แน่นอนมีอะโวคาโดนะครับก็ปริมาณแล้วแต่ว่าเราจะชอบมากน้อยแค่ไหนแล้วกัน1ผลตอนนี้นะฮะแล้วก็มีหัวหอมใหญ่ครับแล้วก็จะมีตัวมะเขือเทศด้วยเดี๋ยวทั้งหมดนี้จะมาซอยๆแล้วก็บี้รวมกันนะครับนะมาคนมาผสมรวมกันเพื่อให้เป็นเนื้อสลัดเข้ามานะครับเรามาดูส่วนประกอบส่วนที่จะเป็นน้ำราดกันครับ ในส่วนนี้ในส่วนน้ำที่เรียกว่าน้ำ dressing นะครับก็จะมีตัวน้ำมันมะกอกนะครับประมาณหนึ่ง vinegar oil นะครับแล้วก็ pesto sauce ทั้ง3ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาผสมรวมกันนะครับแล้วก็จะมีมะนาวเอาไว้บีบใส่เนื้อปลาเล็กน้อยแล้วก็เกลือนะครับที่เมื่อกี้เอาไว้โรยเนื้อปลาด้วยนะครับส่วนสุดท้ายผักสดครับ ในส่วนของผักสดที่เอามาประกอบนะครับจริงๆแล้วอะไรก็ได้เลยทีเดียวนะครับที่เราชอบทานแต่ตรงนี้ให้มันสวยงามหน่อยก็จะใส่เป็นต้นอ่อนทานตะวันกันนะครับจะให้ดูสวยงามด้วยเวลาแต่งจานเพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมเนื้อปลาเตรียมย่างกันเลยครับ อันดับแรกนะครับแน่นอนเนื้อปลาครับโรยเกลือให้เรียบร้อยอย่างน้อยๆก็จะทำให้เนื้อปลาครับไม่คาวเกินไปนะครับใส่เกลือพอประมาณนะฮะ หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเอาเข้าเตาได้เลยครับ วันนี้ใช้เตาเล็กๆกันก็พอนะครับไม่ได้ต้องใช้เตาใหญ่มากมายเผื่อว่าใครที่บ้านไม่มีเตาใหญ่ครับก็นี่เรียบร้อยเลยนะฮะจัดให้เรียบร้อยเอาตัวปลานะครับเข้าเตาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เปิดความร้อนครับประมาณสักไปจนสุดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวลองดูว่า10นาทีหรือ20นาทีที่จะย่างปลากันครับ เราได้เนื้อปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นปลาย่างก็ดูท่าทางจะกรอบหอมพอสมควรเลยทีเดียวครับใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับเกือบๆจะ40 นาทีเลยทีเดียวในการย่างปลาก็ความกรอบแล้วแต่นะว่าอยากจะได้ปลาที่แห้งหรือว่าย่างเกรียมแค่ไหนนะครับอันนั้นแล้วแต่ความชอบเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ย่างปลาเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมตัวเนื้ออโวคาโดกันได้เลยครับก็จัดการสับไอตัวหอมใหญ่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มะเขือเทศก็จัดการสับเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาอโวคาโดมาเอาเนื้อข้างในกันครับ จากการเอาเฉพาะเนื้ออโวคาโดมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้ประมาณสักครึ่งซีกก็น่าจะพอแล้วล่ะนะฮะจากนั้นก็ใส่ตัวหอมใหญ่ มะเขือเทศ เราสามารถปรุงรสได้นะครับใส่เกลือ แล้วก็พริกไทยดำ เมื่อเราคลุกเคล้าตัวอะโวคาโดจนเข้าที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้พักตัวอะโวคาโดไว้ก่อนแล้วเอาเนื้อปลามาขูดเฉพาะเนื้อปลากันครับ ตอนนี้เราได้ทั้งเนื้อปลาแล้วก็ตัวอะโวคาโดเรียบร้อยแล้วเหลืออย่างเดียวที่ต้องทำก็คือตัวน้ำ dressing นะครับเพราะฉะนั้นเอา3อย่างที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วผสมรวมกันได้เลย pesto sauce olive oil แล้วก็ตัว vinegar นะครับก็จัดการผสมได้เลย vinegar ก็ใส่ไปสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะอาจจะไม่ต้องเยอะมากมายแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาเตรียมจัดจานกันได้เลยครับ อะโวคาโดลงก่อนได้เลยครับเป็นอันดับแรก ตามด้วยเนื้อปลาครับ และสุดท้ายตัวต้นอ่อนทานตะวัน บีบมะนาวให้เรียบร้อยนะครับด้านบน แล้วก็เติมด้วย dressing นะครับ และสุดท้ายแต่งหน้าด้วยขนมปังกรอบสักเล็กน้อยครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้อะโวคาโดสลัดใส่เนื้อปลาย่างลองทำกันดูครับเมนูง่ายๆเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเมนูอร่อยๆครับแล้วก็ทำง่ายๆด้วยลองทำกันดูนะครับ และต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยครับ ฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาคำแนะนำกับการเลี้ยงปลาที่เหมาะกับฟาร์มของท่าน และทางฟาร์มครับยังมีเทคโนโลยีและเครื่องมือทันสมัย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงจะปลอดภัยไร้โรคติดต่อ เพื่อให้ฟาร์มปลาของท่านครับได้ผลิตปลาที่มีอนามัยดี ส่งต่อปลาคุณภาพให้กับลูกค้าของท่าน และคลิปหน้ามาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันอีก อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วย และถ้าจะกดหัวใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนรายการนี้จะขอบคุณมากๆเลยทีเดียว ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดี ลุงน้ำทำครัว สวัสดีครับ